มิเกล อาร์เตต้า ผู้จัดการทีมอาร์เซนอลออกมายืนยันข่าวร้ายให้แฟนบอลได้ทราบว่า อีธาน วาเนรีปีกดาวรุ่งฟอร์มแรงของทีมจะต้องพักยาวราว สองถึงสาม สัปดาห์หลังได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อจากเกมที่บุกเสมอไบรตัน หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อาร์เตต้ากล่าวถึงสถานการณ์นี้ด้วยน้ำเสียงเสียดายว่า เป็นเรื่องน่าเสียดายมากสำหรับอีธาน เขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดช่วงที่ผ่านมาแต่ตอนนี้เราต้องปล่อยให้เขาพักรักษาตัว ซึ่งจะใช้เวลาราว สองถึงสาม สัปดาห์ การบาดเจ็บของวาเนรีทำให้ทีมปืนใหญ่ต้องเจอกับปัญหาในแนวรุกก่อนเกมสำคัญที่จะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในศึกคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกวันอังคารที่ เจ็ด มกราคมนี้ แฟนบอลอาร์เซนอลอาจต้องลุ้นว่าใครจะมาแทนตำแหน่งของวาเนรีในเกมสำคัญนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่อาร์เตต้าชัดเจนคือทุกคนในทีมต้องพร้อมสู้เต็มที่เพื่อลุ้นเข้าชิงแชมป์ในฤดูกาลนี้ แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ